สำหรับเจ้าของธุรกิจนะครับหรือวัยรุ่นสร้างตัวนะครับแนะนำมาดูรถคันนี้ก่อนนะครับเป็นรถ Vigo Champ นะครับเป็นรถกระบะตอนเดียวเป็นเครื่องยนต์ 2.7 นะครับติดแก๊ส LPG ให้กับทางลูกค้าแล้วนะครับเป็นรถติดแก๊สใต้ท้องรถนะครับแล้วก็ประหยัดค่าเดินทางนะครับแล้วก็ในเรื่องของการผ่อนนะครับรถคันนี้นะครับผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ประมาณเดือนละ 4,000 บาทเท่านั้นนะครับเป็น Vigo Champ รถกระบะด้านหลังเลยในเรื่องของสีรถนะครับก็ดูสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับแล้วก็ไม่มีรอยขนแมว ในเรื่องของยางครับยางเป็นรถยางเป็นปี 22 นะครับใช้งานได้ยาวๆนะครับดอกยางยังเหลืออยู่อีกเยอะนะครับ ตกกิโลละบาทกว่านะครับในเรื่องของการเดินทางนะครับ สภาพภายในไม่มีฉีกขาดใช้งานได้ยาวๆนะครับสภาพสมบูรณ์ ในส่วนของภายใน Vigo Champ นะครับ กระบะตอนเดียว 2.7J นะครับเครื่องยนต์เบนซินติดแก๊ส LPG ภายในก็ยังดูใช้งานได้นะครับ พวงมาลัย วิทยุ แอร์ทำการล้างให้แล้วแล้วก็เติมน้ำยาแอร์ให้แล้วนะครับ ก็พร้อมใช้งาน อย่างที่บอกว่ารถคันนี้ครับติดตั้งแก๊สใต้ท้องรถนะครับแล้วก็ในเรื่องของยางอะไหล่ก็ยังอยู่ด้านบน อย่างที่บอกก็คือวัยรุ่นสร้างตัวครับคันนี้ก็คือเอาไปบรรทุกของได้เลยนะครับแล้วก็ไปขนของส่งของได้เลยอย่างที่บอกก็คือคันนี้ ผ่อนเดือนละ 4,000 บาทเท่านั้นนะครับถ้าไปออกใหม่ก็ 8-9,000 นะครับ แล้วก็ต้องไปติดแก๊สอีก ก็ตกกิโลละบาทกว่าในเรื่องของเครื่องยนต์ในเรื่องของการบริการนะครับก็ ทางเราอะครับก่อนส่งมอบให้ลูกค้าก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนส่งมอบนะครับตรวจเช็คสภาพก่อนส่งมอบแล้วก็ในเรื่องของล้างแอร์ให้อยู่แล้วนะครับเป็นปกติทุกคันนะครับที่ Olan UsedCars นะครับถนนพระราม 4 สามารถเข้ามาดูรถได้นะครับหรือติดต่อเข้ามาก่อนได้ที่เบอร์โทร 0841441468 นะครับโอฬารนะครับก็เป็นเจ้าของเต็นท์เองนะครับก็ยังไงฝากรถคันนี้ไว้ด้วยใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ ต่างจังหวัดจะออกรถก็ออกได้นะครับก็มัดจำจองรถแค่500 บาทแล้วก็เดี๋ยวมีทางเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ติดต่อเข้าไปนะครับแล้วก็วิ่งเข้าไปทำสัญญาที่ลูกค้าสะดวกนะครับยังไงก็ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยแล้วพบกันที่รถคันต่อไปครับ